Skeletons and shivers down your spine. Shrieking skulls will shock your soul, seal your doom tonight.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ Channel PUN1818 Gamer นี่เช่นเคยนะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับที่ประสบปัญหาแบบนี้นะครับก็คือกดแล้วมันไม่ไปสักทีนะครับมันค้างแบบนี้เข้าตัวเกม TENSURA King of Monster หรือว่าเกิดใหม่ทั้งทีเป็นสไลม์ไปเนี่ย ไม่ได้นะครับก็มันมีวิธีอยู่นะครับ มันเป็นเฉพาะระบบของ iOS เท่านั้นนะครับที่มันเข้าไม่ได้มันบั๊กหรืออะไรก็ไม่รู้เนาะ ก็วิธีก็คือทำการเปลี่ยนภาษาซะนะครับ โดยทำตามขั้นตอนดังนี้ครับ อย่างแรกนะครับให้เพื่อนเนี่ยเข้าไปที่ตั้งค่านะครับ แล้วคลิกที่ทั่วไปนะครับ เลื่อนลงมาจนเจอคำว่าภาษาและภูมิภาคนะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ แล้วเลือกเปลี่ยนภาษาของ iPhone ซะ เปลี่ยนให้เป็นภาษาอะไรก็ได้นะครับ ส่วนตัวของผมเองเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษครับ แล้วกดเสร็จสิ้นนะครับ รอเครื่องมันเปลี่ยนภาษาแป๊บนึงแล้วเราก็กดเข้าเกมมาครับ เมื่อเข้าเกมมาแล้ว ถ้าเกิดเราเปลี่ยนภาษาเรียบร้อยแล้วเนี่ย ตรงนี้เนี่ยจะเปลี่ยนภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับ ตัวเกมหมดเลย ตอนแรกมันจะพูดว่าอะไรนักปราชญ์นักปราชญ์สักอย่างนะครับ พอเปลี่ยนภาษาอังกฤษแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็รอดูกันว่าจะเข้าได้ไหมนะครับ นี่ ถ้าเกิดตัวเกมเข้าได้เนี่ยมันจะขึ้นประกาศขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ ก็เราก็สามารถกดแล้วก็เข้าเกมได้แล้วนะครับ แค่นี้เองนะครับ เพื่อนๆลองไปทำตามดูนะครับ ถ้าเพื่อนชอบคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ส่วนนี้ขอบคุณครับ บ๊ายบาย นี่เข้ามาแล้ว